สวัสดีสุดหล่อนะฮะทุกคนนะฮะก็อยู่กับช่องพีเซอร์นะวันนี้ก็จะมาแจกโปรเสาอากาศนะฮะแล้วก็โปรเป้านิ่งนะฮะก็ไปดูการลงกันเลยนะฮะ ก่อนแรกให้ทุกคนกดที่ปุ่มฝานะเพื่อดาวน์โหลดนะฮะ กดไปเลยนะฮะบอกเกมนะเกม Sausage Man นะฮะ อ่านถูกไม่รู้อะแต่ว่าเกมไส้กรอกอะ โอเคครับพอทุกคนโหลดเสร็จแล้วมันก็เข้ามาในแอปนี้นะครับแล้วก็คำว่าดาวน์โหลดแล้วมันก็มันอยู่หน้านี้นะฮะให้ทุกคนทำการ กดแตะครั้งหนึ่งแล้วก็กด แตกไฟล์นะฮะแล้วมันจะมีรหัสนะฮะ รหัสก็ดูตามคลิปเลยนะฮะเพราะว่าแต่คอมเมนต์ไม่บอกนะ LALA นะฮะ แล้วกดโอเคนะฮะ แล้วให้ทุกคนกดที่ไฟล์ คัดลอกไฟล์นะฮะ แล้วก็ให้กดปุ่มสีเขียวข้างบนแล้วก็ Android Data เลื่อนหาตัวเกมนะฮะมันจะเป็นรูปตัวเกมอยู่นะครับรูปไส้กรอกอ่ะแล้วก็กด ปุ่มสีเขียวคำว่าวางนะฮะ เมื่อทำการวางเสร็จแล้วก็ไปดูผมเล่นในเกมเลยนะครับโอเคครับก็เข้ามาในเกมแล้วก็อยู่วงน้อยแล้วนะฮะ ก็เจอนะครับ ก็เจอคนยิงกันแถวนี้นะครับ มีคนยิงกันข้างหลังอ๋อเห็นแล้วนะครับนี่ครับหัวเสาอากาศนะครับแปลว่าติดนะครับโปรนี้เป็นโปรเสาอากาศนะ ผมก็สาดไปโอ้แตกก็จะแตกไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ยเพื่อนมันมา ผมต้องพันยาก่อนนะ ข้อเสียเสาอากาศคือหลังกำแพงไม่เห็นนะต้องเห็นในระยะสายตาตัวเองนะครับ ก็ข้อเสียนิดเดียวนะ ก็มันจะอ้อมผมทั้งสองตัวเลย เนี่ยควิกสโคปยิงโอ้โหเกือบแตกถ้าไม่เข้าหัวผมน็อกนะเมื่อกี้นะ โอ้ยเหี้ยอันตรายชิบหาย โอ้วันนี้ตาแรกของวันนะไม่ได้ฟอร์มเลยนะ ครับโปรใหม่เขามาเลย ก็แจกเลยนะครับ ก็ไม่ได้ศึกษาเลยนะ ก็รู้ว่ามันเป็นเสาอากาศโอ้ผมมาซ้ำศพเลยแล้วกันนะ เฮ้ยได้ยินเสียงตีนเพื่อนมัน ผมต้องไปตั้งหลักอยู่แบบข้างกำแพงก่อนนะ กลัวแบบเข้ามาในบ้านแล้วจะเพื่อนเรามาแล้ว ผม โหนขึ้นไปแล้วกัน ให้เจอ โอ้โห เพื่อนเราจัดการนะตอนนี้เราไม่ได้ยิง เรายิงติดประตู เพื่อนเขาไม่ได้เราไปซ้ำเพื่อนดีกว่า แตกเฮ้ยเจนจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเพื่อนดาว นี่ครับมันมัวแต่ซ้ำเพื่อนเรานะฮะ เราก็ฆ่ามันเลยนะโอ้โห บางอาจแบบทำเพื่อนเราเราก็ชุบเพื่อนก่อนนะครับก็ โอเคครับก็เข้ามาวงสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เหลืออยู่แค่5คนนะทีมเรามี3ทีมเขามี2นะฮะ โอ้ผมจะทำการวาร์ปเข้าไปนะฮะ อันไงเจอ เหมือนตัวนี้จะ AFK นะครับอีกตัวหนึ่งไม่ AFK มั้ง นี่โคตรนิ่งครับ แตก นี่ โอ้โหช็อตเก็บ2โคตรสวย ที่หนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ล่ะ ไม่เข้าใจอะไรอะ บ๊ายบาย